6 สารอาหารที่คนทานเจมักขาดมากที่สุด มีอะไรกันบ้าง และต้องทานอะไรเสริมเพื่อให้ได้สารอาหารครบ มาดูกันดีกว่า เริ่มจากวิตามิน B12 วิตามินนี้มักจะอยู่ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ดังนั้นคนทานเจสามารถทานอาหารเสริมที่มีวิตามิน B12 เพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน สามารถทานเสริมได้จากอาหารประเภทสาหร่ายต่างๆ สไปรูลิน่า วากาเมะ และเมล็ดเฟก เมล็ดงาหม่อน วิตามินดี ตัวนี้เสริมจากการรับแสงแดดให้เพียงพอและรับประทานอาหารเสริมที่มีวิตามินดีเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาธาตุเหล็ก เสริมจากผักขม ถั่วปากอ้า เห็ดหูหนูดา เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน และสำคัญคือต้องเน้นทานผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซี เพราะมันจะเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สังกะสี ตัวนี้ต้องเพิ่มการบริโภค ถั่ว เห็ด เมล็ดธัญพืช แต่เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อป้องกันการบริโภคไขมันมากเกินไป สารอาหารตัวสุดท้ายที่ขาดคือแคลเซียม อาหารประเภทแคลเซียมสูงจะอยู่ในผักใบสีเขียว อัลมอนด์ และเต้าหู้ต่างๆ โดยเฉพาะเต้าหู้ที่มีส่วนผสมของยิปซัมหรือเต้าหู้จีนทั่วไปที่ขายในท้องตลาดค่ะ เพิ่มเติมคือคนทานเจควรทานข้าวฟ่างหรือข้าวกล้องงอก เพราะมีวิตามินแร่ธาตุเส้นใยอาหารมาก แต่มีกรดอะมิโนมิโนไลซีนและทรีโอนีนต่ำ ดังนั้นจึงควรทานร่วมกับผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ยังไงฝากกดติดตาม JFoodMarket ศูนย์รวมวัตถุดิบอาหารเจ เพื่อท่านไม่พลาดข่าวสารด้านอาหารเจ Vegan plant-based ขอบคุณมากค่ะ